สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ อยู่กับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับรายการพาลูกเล่น และวันนี้ เราจะพาเปิดกล่อง สุ่มนะครับผมเอาทีเจลากกล่องสุ่มมาลูกมาลากกล่องสุ่มมานี่เลยนี่ครับกล่องสุ่ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ไปรีวิวกันเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาเปิดกล่องสุ่มกันเลยครับผมตีเลย เอาลุยลูกไปกล่องสุ่ม ติ้ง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 
ไป
เอามาลูกมาเปิดกล่องสุ่มดูดีกว่ามีอะไรในนี้ กล่องอันนี้ก็มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ดูครับว่ามีอะไรในนี้ครับผมเอาดีเจใจเย็นลูกโอ้ยมากันแน่นเลย เฮ้ย เฮ้ยเรามาดูเรามีอะไรบ้าง เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเหมือน ของใส่ ขนมหรืออะไรสักอย่างครับไว้ทำขนม โอเคอาร์ทีเจเฮ้ยอันนี้ปืนครับ อัน นี้
What you got?
ปืนปลอมนะครับ ปืนปืนฉีดน้ำครับผมปืนฉีดน้ำทีเจลองดูลองยิงจู้จู้จู้ เฮ้ยอันนี้อะไรลูกเฮ้ยถุงมือเบสบอล ถุงมือเบสบอลเอาลองใส่ลองใส่เอ้ยลูกลูกลูกบอลมันติดอ่าอ่าถุงมือเบสบอล เอาไปซะแล้วอันนี้ลูกใส่ใส่ใส่ไหม โอเค เฮ้ยทีเจทีเจ ปิ้ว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 ปืนอีกแล้วลูก ชอบไหมปืนครับ วางไว้ก่อนนะลูกนะมาวางไว้เร็ววางไว้วางไว้วางไว้ วางไว้เร็ว เอาไว้ โอ้โหอะไรอะลูก
What?
กาชาปองเหรอ ให้มามีดูหน่อย ไปเก็บมาเร็วไปเก็บมาแล้ว อ้าวลูก อีกแล้วครับสีฟ้าอันนี้ สงสัยไว้ให้เล่นสองคน อ่ะดึงดึงดึง อึ๊บไปเลยคว้างฟิชู สวยมากลูก โอ้โห ก็ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับมาแล้วอะไรเนี่ยลูกก็อดซิลล่าหรือเปล่า ก็อดซิลล่าหรือเปล่า นี่นี่เฮ้ยไม้ครับลูกไหนทำอะไรได้บ้างหน่อยไหนดูหน่อย
Ooh.
ป๊าป๊าดูหน่อย
Ooh.
เอา
Wow.
ร้องเพลงหน่อย เออเอ้ย อันนี้อะไรอะลูก อันนี้เหมือนลูกเต๋าเนาะคล้ายๆลูกเต๋าอ่ะลูกเต๋าครับอันนี้เป็นลูกเต๋านะครับ นี่ครับหก อันนี้สาม อันนี้หนึ่งนะครับนี่ลูกเต๋าครับผมอ้าวเลยชอบมา ไมโครโฟนมากเลยลูก โอเค เอาต่อไปอะไรนี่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  นี่ Transformer ป่ะเหมือน Transformer เลยแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อืมคล้ายๆ Transformer นะครับอันนี้ ดีเจเอาไหมป้าให้ เฮ้ยทำไงก่อนทำไงก่อนทำไงก่อนนะ อ่าไม่สนใจเลยได้ไหมแล้วไม่สนใจเลย ปืนอีกแล้วลูกปืนอีกแล้วอันนี้เก็บก่อนเก็บก่อน ปืนปืนอีกแล้วอ่ะปืนอีกแล้วอ่ะ ปืนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยดีเจดีเจ ไอ้มดไอ้มดไอ้มดเขียวเนี่ย นี่ไง นี่ไงมดเขียวเนี่ย แปลงร่าง เล่นยังไงเนี่ยนี่ โอ้ เอาไปล็อกเอาล็อกประตูนะอันนี้ โอเค ฮึบได้แว่นดีเจได้แว่นไหนใส่แว่นหน่อยดิ ใส่แว่นหน่อยครับใส่ได้ไหมลูก <laughs> ไม่ได้ ไม่ชอบเหรอ เอาอีกแล้วลูก เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ ไปล็อกประตูบ้านนะอ่านี่เก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้ก่อนอ่าอ่าเก็บไว้ก่อนนี่นี่มาช่วยป้าเปิดดูก่อน นี่ไงนี่ก็ของไอ้มดเอ็กเมื่อกี้ไอ้มดเขียวเมื่อกี้ ไอ้ยอแปลงร่าง เอาอีกอีกตึงเอา อ่าเปิดเลย โอ้โหมดเขียวเหรอตัวนี้สุดยอดเลยอ่าป้าเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวดูตื่นดูตื่นอันนี้ของทีเจหมดเลยแหละ
And hey you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do? I'll do with you.
เฮ้ยดาบ ดาบโจรสลัดเปล่า ตรงนั้นมาก ก็ดาบโจรสลัดนะ จอห์นนี่เดฟเปล่าเราเป็นจอห์นนี่เดฟเปล่ากัปตันแจ็คสเปโร่อะกัปตันแจ็คมาแล้วนี่จับตรงนี้ กัปตันแจ็คมาแล้วโอ้ยอจูจอย อ้อยออ้อยออ่าเดี๋ยวเอาไว้ไปสับไปสับผลไม้
Hey, you. Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. And hey, you. Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. I'll do with you. Do with you. And hey, you. Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. I'll do with you.
โอ้อันนี้อะไรครับลูก ไม้เบสบอ้ลอ่าลองถือหน่อยครับ
โอ
โอ้ โอ้
อือหืออือหือ
นี่นี่ไง นี่ไงคู่กันเลยไม้เบสบอลซีเจดูนะ บ้าสทำให้ดู <laughs> อ่าโอเคครับซีเจถือไว้ก่อนครับ หุยอันนี้รถไม้ลูก รถไม้ดูดิ รถไม้ เล่นไหมซีเจเล่นไหมครับ รถไม้
ยังสนใจไม้เบสบอลอยู่ <laughs>
ไปไหนนะลูก ไปไหนลูก มันไม่ใช่ไม้ถูพื้นนะลูกนะ ลูกไม่ใช่ไม้ถูพื้น มา มาดูต่อแล้วเนี่ยยังเหลือเยอะเลยลูกมา โอ้โห แอร์กันนะครับ ปืนอัดลม
Hey, you. Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. And hey, you. Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. I'll do with you. Do with you.
Hey you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. And hey you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do? I'll do with you. Do with you. Hey you. And hey you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do? I'll do with you.
ซีเจดูนี่ เอ เค บี เอ็น บี เค หรือ เอ เค บี เนี่ย สี่สิบแปด น่าจะเป็น เอ เค บี โอ้โห นี่ครับ เอ เค บี แหมสุดยอดเลยลูก อ่าน้องซีเจไม่สนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อันนี้ก็เป็นรถรถบรรทุกของนะครับ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ก็ อ๋อ เล่นปกติครับตัวนี้ นี่โปเกมอนปิกาจูครับตัวนี้ผมมีแล้ว สุดยอดจริงๆ โอเค โอเคครับ เป็นไงกันบ้างกับการรีวิวกล่องสุ่มในวันนี้ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ <laughs> กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องเก็บของเล่นก่อนละครับ คลิปหน้าเราจะเล่นอะไรกัน
And hey you,
ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวัน นี้ไปก่อนนะครับผม
give me a clue.
บ๊ายบา ย บ๊ายบายนะซีเจ
Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do? I'll do with you.